สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสุขุสุขคนครับทั้งช่องคุดตัวขึนชวนกินนะครับแล้วก็ช่องแคทิโคลเอฟเอฟนะครับมันอองคุดตัวมาชั่นพีชวนน้องกินแซลมอนครับนะแซลมอนกับตักหุ่งงผ็ดๆครับพันนี้พร้อมครับที่เด็ดกระเทียมโทษครับแซลมอนเนื้อไล่สวยๆมันๆนะพี่น้องมาแซบๆเหมือนกันครับ

ขอโทษขอภัยพี่น้องเ่าครับเสียงรบกวนครับเสียงขางเคียงบานขางเคี่ยงเพเป็นงานศพครับจะมีเสียงรบกวนเขาเ่าได้พี่น้องเน้อมาแ่บๆคุ้จครับอพี่น้องา่กอบขึน้า้าตามันปลาหนานะทเดียวครับ โบชาวคอมเมนต์ที้งตั้งั้เราทุกเด็ดนะเพื่อใเป็นผู้ร่านปัดนัผู้ร่างตสมกัาน้ำพึ่งน้ำเพล่ด้วเนี่ภาษาไทยของน้ำพึ่งนะครับหลังจาเพ็นกระเะไม่เป็นยาเพติดแลท่านอจะรมันยได้บอกจากทักที่เดียวก็รักษาด้วที่ะติกหายนะครับหลั่เคยยาเจโรกับฟอกินข้อนหนานะครับสมอาไม่อีความ กะเทียมทอครับต้งทนมืเบรอับไว่นะองนั่นคือวีการรักษาโรคกระไดีดีแไงเลยพี่น้องคำบกง่า้้ยปาปขายปูนั่สิปูดองบานเห่าครับ พี่น้องทคนวันน้ตุสสัมานถที่เป็นญาการังล้วจะเิดปจญญาต้องเงยกทั้งใบทั้งการหาตาไปจากคือหาไป้าเเคยที่มันกำลังแท่ร่องสิดมืหม่นาหาต้งไส้เด็ดเล็ดหนาดสามเกี่ยวชินไงสาใจแล้วเกินพี่น้อง กินนะบเขาเกินล้าไม่กินเพื่อเดียวเาไลยกินล้เรีไม่นาตาทานราะที่เนาหารที่นะครับหาเก็บไว้เนี่ย่านี่คือเปลี่ยวิธยากท่านสิทธยาซีเรียลลงคนไม่อ่านหนังนืออ่านไม่อ่านหนังสือจัง่น้องพุ่งกินคํายุ่งหลายอีหน่อยพี่น้องพี่น้อยี่้อี่น้อยี่ห้ที่ว่าอี่ยี่แต่างี่เป็นเรื่องประเด็นปะมาเรื่องปอะเด็น มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับหนาวๆกินปลาดิบ ได้สวยๆเลยครับสดแห้งเดี๋ยวมือนหนาที่ซื้อมะลพี่น้องเบ่งน้ำกันความกันเมือนีิมันคําครับเล่ฟาากินเป็นยังไงน้อพี่น้องทางอื่นทางไก่มันเขามานนา้ำมาครับเขาหน้าปลาแล้วเบิดนทุกคนไปเนาะ เข่ากับถือกแห้งร้ายเนะครับปีนี่วักถือกก็มามาอีกเฮ้ยต้นเช่าให้เช่าหน้าอยุ่งกับร้ายครับ นี่กับปูด,ดองครับนี่พี่น้องแล้วไปที่หลังพาก็เริ่มเทศแล้วพี่น้องในเวลาหรอครับที่เก่าเวลาเดิมตามนัดมาครับ

พี่น้องคําสุดถ่ายด้วยมันนี่ค้าสุดถ้ายครับนัง่งซีอิมแล้วลาพี่านองแบบขํานี้ครับจะมอนสวยๆลาย,าย,ลายงาม กินบเบาครับตั้งบักไล่เลยนุ่งกรกัดเมื่อหนาสิได้เอายากันนุ่งครับเมื่อนี้นุนง่งหลายเอาสำรับเมื่อนี้ครับคุ้ยกระตีล่าพี่ล่าน้องไปนะครับทั้งสองคุ้ยชวนกินแล้วกัช่องคิซิโลเอฟเอฟนะครับแต่ก็ต้องขอโทษนะครับน้องๆที แค่นี้เรเอฟเอบอลล่งเกมขึ้นเรานะครับเดี๋ยวล่งเป็นกินอาหารนะครับทั้งนี้ก็อยาเลื่อมด้วยครับฝากติดตามฝากคนไลค์คนแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ